สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องอยู่กับสถานการณ์ของเขมรแบบใกล้ชิดเลยนะครับผมเพราะบอกเลยว่าจะตกลงอะไรไปเนี่ยก็เชื่อไม่ได้เลยนะครับผมมีทั้งแบบว่าฝ่าฝืนแล้วตกลงใหม่แล้วตอนแรกหลังจากฝ่าฝืนหลังเที่ยงคืนรอบแรกนะมีการไปตกลงมาแล้วรอบนึงครับผมแล้วก็ว่าจะมาคุยกันอีกทีเนี่ยช่วงต้นสิงหาแต่กลายเป็นว่าตกลงใหม่แล้วยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับก็มาละเมิดข้อตกลงอีกแล้วครับแล้วก็มาโจมตีฝั่งไทยของเราเรื่อยๆผมคิดว่าทางไทยเราเนี่ยทั้งฝั่งของทหารแล้วก็ฝั่งของประชาชนอย่างพวกเราอ่ะก็คงจะเข้าใจแล้วล่ะว่าพฤติกรรมของพวกเขมรเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมเราจะเชื่อใจเขาได้ขนาดไหนซึ่งสำหรับผมเองเนี่ยโหความเชื่อใจมันแทบไม่เหลือเลยนะครับและล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมในวันนี้เรามีอัปเดตเกี่ยวกับทางฝั่งของทหารเขมรมาโดยฮุนเซนเนี่ยนะครับผมได้โพสต์ลงใน Facebook นะครับว่าธนาคารของกัมพูชาเองธนาคารเขมรเนี่ยเตรียมที่จะเยียวยาทหารแนวหน้าซึ่งหลายๆคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าไอการโพสต์แบบนี้เนี่ยมันคือการเหมือนสนับสนุนปฏิบัติการทางการทหารต่อแบบว่าไม่ได้จะหยุดลงอ่ะ บอกว่าถ้าทหารเขมรคนไหนเนี่ยเสียชีวิตนะจะได้เงินสนับสนุน 160,000 บาท บาดเจ็บสาหัส 80,000 บาทเจ็บเล็กน้อย 16,000 บาทแล้วก็ยกหนี้ให้ทั้งหมดครับซึ่งในประโยคเนี่ยโอเคเงินเนี่ยมันอาจจะฟังดูไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับไทยแต่ด้วยค่าครองชีพแล้วก็เงินเดือนของประเทศเขาที่น้อยกว่าเรามากๆเนี่ยนะครับเงินจำนวนนี้เนี่ยก็ถือเป็นเงินจำนวนเยอะมากๆทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่ได้คิดว่ามันเป็นการที่จะบอกว่าเอ้ยเราจะช่วยอย่างเดียวเราจบสงครามกันแล้วนะแต่มันเป็นการบอกเหมือนว่าเรามาสู้เพื่อชาติสิถ้าตายเนี่ยเดี๋ยวได้เงินไปได้ยกหนี้ทั้งหมดด้วยไอ้คำว่ายกหนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยนะครับเพราะมันจะทำให้มีหลายๆคนที่เฮ้ยเขามีหนี้อยู่จำนวนมากและอยากจะหาทางปลดหนี้เนี่ยนะครับผมเขาก็มารบสิครับถูกไหมมันอารมณ์เหมือนกับเป็นทหารรับจ้างเลยหาทหารเพิ่มอย่างเงี้ยหรอเพราะว่าหลายๆคนก็เห็นจากข่าวได้อะเนาะว่าทหารของกัมพูชาเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้รายงานออกมาแบบ Official ผ่านทางของฝั่งเขมรเองแต่ว่าจากรายงานของฝั่งไทยแล้วก็รวมไปถึงหลักฐานสำคัญเลยก็คือจำนวนศพที่ไทยเราเนี่ยส่งให้กับเขมรครับคือไทยเราเองอ่ะยังมีมนุษยธรรมอ่ะ เขาตายเรายังส่งศพคืนให้อ่ะ มันก็เห็นเลยว่าจำนวนเนี่ยมันมากกว่าที่ฝั่งเขมรน่ะเคลมอยู่เยอะนะครับผมเขมรเองเนี่ยก็ใช่ว่าจะมีทหารจำนวนที่เยอะด้วยนะครับผมถ้าเทียบกับไทยเองเนี่ยก็น้อยกว่าครึ่งครึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองอ่ะเขาก็ต้องหาทหารเพิ่มแล้วก็ต้องการจะปลุกขวัญกำลังใจให้กับทหารของเขาอ่ะหลายๆครั้งหลายๆคราวอ่ะมันก็มีกลยุทธ์นี้ออกมาในสงครามนะแต่แบบอันนี้เห็นได้เลยว่า ไอ้เขมรน่ะมึงไม่ได้มีแบบความอยากจะหยุดสู้อ่ะเขาอยากจะสู้ต่อนะครับผมซึ่งหลายๆฝ่ายเนี่ยเริ่มมองแล้วว่าไอ้ประเด็นที่เขาอยากได้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การที่จะได้พื้นที่ตรงปราสาทอย่างเดียวแต่การโจมตีตรงจังหวัดตราดเองอ่ะโชว์ให้เห็นเลยว่าเขมรเนี่ยอาจจะสนใจเรื่องข้อพิพาทตรงเกาะกูดมากกว่านะครับผมแล้วก็สนใจทรัพยากรในทะเลที่มีมูลค่าเนี่ยสูงถึง10ล้านล้านบาทเลยนะครับก็นับได้ว่าตรงนี้เองเนี่ย มันทำให้เห็นว่าสงครามครั้งนี้ที่หลายๆคนคิดว่าตอนแรกอาจจะเป็นแค่การปะทะกันสั้นๆเฮ้ย3วันจบ5วันจบเหมือนเป็นการเรียกคะแนนนิยมของตัวฮุนมาเนตเองทำให้แบบว่าฝ่ายค้านเนี่ยอาจจะเสียงเบาลงไปหรือว่าทำให้การปกครองในประเทศของเขามันแน่นขึ้นจากการที่มีกระแสต่อต้านมาในช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็มีการไปปลดทหารฝั่งตรงข้ามออกอีกถูกไหมตรงนี้ก็เป็นเหมือนการกระชับอำนาจขึ้นมาแต่ตรงนี้คิดว่าเขาน่าจะต้องการสร้างผลงานเพื่อที่จะทำให้ฮุนมาเน็ตเนี่ยเหมือนมีผลงานที่เอาไปอวดได้โชว์ได้แล้วก็เป็นเครื่องที่จะทำให้ฮุนมาเน็ตอะสามารถอยู่ได้ยาวเหมือนกับฮุนเซนที่ฮุนเซนอะเคยอยู่ยาวมากับเขมรตอนนี้เองอะพอส่งไม้ต่อใช่ปะ ฮุนเซนยังคอยคุ้มกะลาหัวลูกอยู่แต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง ตัวของฮุนเซนไม่อยู่แล้วอะฮุนมาเน็ตก็อาจจะไม่ได้มีบารมีมากพอไงการที่จะสร้างผลงานตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เป็นการสร้างเกียรติประวัติสร้างบารมีให้กับตัวของฮุนมาเน็ตนะครับผมก็เลยมีการเรียกขวัญกำลังใจแล้วก็เตรียมที่จะรบต่อเลยนะครับผมคิดว่าการโพสต์ตรงนี้เนี่ยว่าโอ้ยทหารนะที่มารบเนี่ยเดี๋ยวเราจะเยียวยาให้ ธนาคารพร้อมธนาคารกัมพูชาบอกว่าตายก็จ่ายให้ 160,000 บาดเจ็บสาหัส 80,000 เจ็บเล็กน้อย 16,000 ยกหนี้ให้ทั้งหมดอีกนะครับผมคือเราอาจจะคิดว่าสำหรับไทยอ่ะมันเป็นจำนวนที่น้อยแต่บอกเลยว่าสำหรับเขาเนี่ยไม่น้อยนะครับผมก็เตรียมใจกันไว้เลยนะครับคือผมคิดว่าสงครามเนี่ยอาจจะยืดเยื้อแล้วก็อาจจะมีการรบในแบบยุทธวิธีที่มีความเป็นกองโจรอ่ะเดี๋ยวรบเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวรบเดี๋ยวหยุดแอบซุ่มโจมตีแอบลอบโจมตีอะไรแบบนี้ก็หวังว่าทหารไทยของเราเนี่ยนะครับจะเตรียมรับมืออย่างเพียบพร้อมแล้วก็ไม่หลงกลต่อพวกเขมรนะครับผมแล้วท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกับพฤติกรรมของเขมรตอนนี้เนี่ย ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับสำหรับผมเองเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ไหวจะเคลียร์เลยนะครับผมสำหรับพฤติกรรมของทหารเขมรรัฐบาลเขมรแต่ไม่ได้รวมไปถึงคนเขมรดีๆหลายๆคนนะอันนี้หมายถึงคนบางคนที่เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นคนประเภทไหนเป็นคนพวกไหนนะครับและนี่ก็คืออัปเดตล่าสุดนะครับผมจากโพสต์ล่าสุดของฮุนเซนที่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นการอยากจะหยุดสงครามแต่มีแต่การเติมเชื้อไฟเข้าไปในสงครามปลุกขวัญกำลังใจสร้างแรงจูงใจให้กับทหารเนี่ยมาสู้ต่ออย่างชัดเจนเลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันได้นะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ History World บ๊ายบายครับสวัสดีครับ